เรื่องการรักษาพรหมจรรย์เป็นเรื่องสำคัญ แกอย่าไปทำตัวง่ายๆให้ใครเขาไม่เห็นค่านะ เข้าใจไหม
ผมต้านะครับ
เจสซี่ค่ะ ตะ
ทำไมอ่ะเจสซี่
อะไรติดหน้า
อ้างว่างานยุ่ง ไม่มีเวลามาหา ที่จริงมึงมีคนใหม่ใช่ไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มาคนเดียวเหรอครับ
บอกเลยว่าฉันไม่ทนให้ค้างให้คาฉันก็มีศักดิ์ศรี ทิ้งมันไปสุดท้ายก็แค่หนึ่งความผิดพลั้งไม่เคยจะให้ราคากับรักลวงหลอกของคนที่หักหลัง ต้องผิดหวังเพราะรักมันห่วยไม่โทษใคร
อืมนี่เก๋ เก๋ อย่าเล่นสิ ดูหนังอยู่อ่ะ หึ เอ้าเก๋จะทำอะไรอ่ะ เก๋ ปวดขี้อ่ะ เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เร็วๆนะเจส เจส เสร็จยัง เจส ฮัลโหล ตายหรือยัง เจส เก๋จะไปแล้วนะ
โอเค เก๋ ขอโทษทีนะ ท้องเสียอะ โอ้ย ก็จะไปได้
ทอมไม่แท้อย่างแก เจอของจริงเข้าไป แปลงร่างกลับแทบไม่ทัน
โหยนี่แกขำเกินไปปะ จริงๆฉันก็สงสารเก๋เขานะเว้ยนั่งรอฉันตั้งหลายชั่วโมงอะ
โอ๊ย จะให้ไม่ขำได้ยังไง ทอมที่ไหนกลัวโดนผู้หญิงปั้มต้องแอบไปหลบในห้องน้ำเนี่ย
อ้าว
ไงล่ะอยากเป็นทอมดีนัก
กลัว เอ้า
ขำจริงๆไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนเลยเอาจริงป่ะเรื่องเนี้ย
แกฉันกลัวนะเว้ย
เจสซี่อย่าหันไปนะ
ทำไมอะ แก เก๋เขาจำฉันไม่ได้จริงๆใช่ปะ
ก็ไม่น่าจะจำได้นะแต่งมาซะเต็มขนาดเนี้ย
จริงว่ะ โอ้ย
นี่แกแต่ฉันว่านะเรื่องเก๋อะเก่าไปแล้ว มาสนใจเรื่องใหม่ที่อยู่ตรงหน้าเรากันดีกว่า
เรื่องอะไรวะ
โน่น พี่เขาชื่ออั๋น น่ารักใช่ไหมแก
เวลาเคยรักใคร เทใจไปทั้งใจ
น่ารักมากเลยแก ฉันเล็งมาตั้งแต่เข้าร้านแหละ คนอะไรไม่รู้โคตรมีเสน่ห์อะ
กลับเป็นของมี
นี่แกก็ชอบพี่อั๋นเหมือนกันเหรอเนี่ย
มาดิ
เฮ้ยทำไมต้องมาชอบผู้คนเดียวกันด้วยวะ เอาอย่างนี้ไหม มาแข่งกันใครจีบติดก่อน กล้าปะ
กล้าดิ
มันต้องอย่างนี้
คอยดูเลยแก
นี่นะหรือคือสิ่งที่ได้มา พอที่นะ
เฮ้ย พี่เขามองมาที่โต๊ะเราด้วยอะ
พอที่ได้ไหมแค่ดึงตัวเองให้กลับมาบอกเลยว่าฉันไม่ทนไม่ค้างไม่คาฉันก็มีศักดิ์ศรี ทิ้งมันไปสุดท้ายก็แค่หนึ่งความผิดพลั้งไม่เคยจะให้ราคากับรักลวงหลอกของคนที่หักหลังต้องผิดหวังเพราะรักมันห่วย ไม่โทษใคร ครับ
เล่นดนตรีเสร็จแล้วสนุกด้วยกันต่อไหมคะ
ได้สิครับ
ชื่อบิวตี้นะคะ
บิวตี้ น่ารักจังเลยครับ แต่เพื่อนบิวตี้น่ารักกว่า ชื่ออะไรล่ะครับ
ชื่อเจสซี่ค่ะ
ชื่ออั๋นนะครับผม ยินดีที่รู้จักครับ
ยินดีค่ะ แกล้งอะไรคะเนี่ย
ไม่ได้แกล้งเนี่ย
อุ้ย
นิดเดียวนิดเดียวจะถึงแล้วค่ะ
ตรงไหนอะคะ
อีกนิดนึง
นี่อยากแกล้งนะคะเนี่ย
เนี่ยแหละพร้อมยังคะ
พร้อมค่ะ
เปิดตานะ หนึ่งสองสาม
หุยพี่อั๋น
นี้ ฉลองครบรอบ2 เดือนที่เราคบกัน ชอบไหมคะ
ยิ่งกว่าชอบอีกค่ะ แบบเนี้ยเขาเรียกว่ารักเลยค่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณนะคะ
ได้สิครับ แต่ว่าโอกาสดีๆแบบนี้ พี่อั๋นว่า ขอบคุณอย่างเดียวมันน่าจะไม่พอนะ วันนี้ เจสซี่สวยมากเลย มีรักเจสซี่นะ
อย่าเสียตัว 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 อย่าเสียตัว
พี่อั๋นคะ
เกิดอะไรขึ้นนะเจสซี่ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เจสซี่ว่า มันเร็วไปหน่อยอะค่ะ
พี่ว่ามันนานไปด้วยซ้ำเจสซี่ เราคบกัน2 เดือนแล้วนะ คนเป็นแฟนกัน มีอะไรกันมันก็เป็นเรื่องปกติหรือเปล่าคะ
พี่อั๋นคะ ถือว่าเจสซี่ขอนะคะ
พี่ว่าเจสซี่กลับบ้านไปก่อนเถอะ แล้วเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เราค่อยมาคุยกัน ไปดิ
แก ที่ขอบคุณนะที่ให้มาด้วยอะทั้งที่นัดผู้ไว้
เฮ้ยไม่เป็นไรเลยแกเพื่อนกันน่ะ เอ้ยเออแล้วเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังสิ
ก็เรื่องพี่อั๋นนะสิเขาหายไป2-3 อาทิตย์แล้วอะ ตั้งแต่เขาขอมีอะไรกับฉันแล้วฉันไม่ยอมอะ นี่โทรไปเขาก็เหมือนไม่อยากคุยด้วย พอนัดเจอก็บอกว่าซ้อมแต่ดนตรีอะ
เฮ้ยไม่เป็นไรนะแก เอ้ยเออเดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งฝากหน่อย
อืมได้
ดูอะไรอยู่หรอ
เออ บิวตี้ ทำไม แก save รูปพี่อั๋นเป็นรูปหน้าจออ่ะ
ก็ ฉันเห็นว่าพี่เขาน่ารักดีก็เลย save เก็บไว้ นี่แกคงไม่ว่าอะไรใช่ปะ โอ้ยคู่เดทฉันมาแล้วนี่ทางนี้ค่ะ
โอ้ยเป็นไงบ้างรอนานไหม
รอนานนะหิวจังเลย
โอ้ขอโทษที
อุ๊ รู้จักกันอยู่แล้วนี่ใช่ไหมคะ พี่อั๋นเจสซี่ พี่อั๋นคะ บิวตี้เปลี่ยนใจแล้วดีกว่า เราไปหาอะไรกินที่อื่นกันดีไหมคะ
ได้ค่ะ
ไปด้วยกันไหมแก
ไปกันเถอะ
งั้นเดี๋ยวบิวตี้ไปรอพี่ที่หน้าร้านก่อนแล้วกัน พี่ขอคุยอะไรกับเจสซี่หน่อย
อืม ได้ค่ะพี่อั๋นแต่อย่านานนะบิวตี้หิวแล้วอ่ะ ไปนะแก
คือบิวตี้เขามีเรื่องอยากจะปรึกษาพี่อะ พี่ไปก่อนนะ
เจสซี่ รอนานไหมแก
แล้วพี่อั๋นน่ะ
กลับไปแล้วแหละ
บิวตี้ สรุป แกกับพี่อั๋น เป็นอะไรกันเหรอ
พี่น้องไงแก นี่แกอย่าคิดมากสิ ฉันเป็นเพื่อนแกนะ โอ้ยโอ วันเนี้ยฉันอยากให้แกไปช่วยเลือกเครื่องสำอางให้มากเลยอะไปด้วยกันนะ ไปสิไปเร็ว ช่วยเลือกเครื่องสำอางให้หน่อย
เดี๋ยวเบาๆหน่อยไหมแกเดี๋ยวก็เมาตายกันพอดี
เออ นั่นดิ แล้วนี่พี่อ่านไปไหนอ่ะ ไม่มาด้วยหรอ
พี่เขาไม่ค่อยว่างอ่ะติดซ้อมดนตรี
ซ้อมดนตรี
อืมทำไมอ่ะ
เออ
เออช่างมันเถอะแกว่าแต่นางบิวตี้อ่ะป่านนี้ยังไม่มาเลย
เดี๋ยวนางก็มาแล้วเห็นบอกว่าจะพาแฟนใหม่มาเปิดตัวด้วย
โอ้ยช่างมัน มาต่อ
อย่าหยุดอย่าหยุด ทุกคนนี่แฟนใหม่เราเอง
สวัสดีค่ะพี่อั๋น
เดี๋ยวพี่อั๋นไปนั่งตรงนู้นก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวบิวตี้หา ขอนะ ทานนี่ไหมคะพี่อั๋น ป้อนไหม
มันเกิดอะไรขึ้นมาเจสซี่ฉันงงไปหมดแล้วว่า
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวดิแก เอ้า
มันไปแล้วอ่ะ
เจสซี่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวฉันไปดูเอง
สนุกกันต่อเนาะ
จริงสนุกกันต่อดีกว่าพวกแก นี่พี่อั๋นนะ นี่พี่อั๋นมารู้จักเพื่อนบิวตี้ดีกว่าค่ะ
แกก็พาเขามารู้จักสิ
นั่งเลยค่ะ ดื่มอะไรไหมคะ
แกโอเคไหมวะ
ไม่โอเคเลยว่ะ ฉันเคยถามมันแล้วนะเว้ย แต่มันก็บอกว่าไม่มีอะไรกันนะ แต่ที่ฉันเจอมันคืออะไรวะ
ไหนๆเรื่องมันก็มาถึงตอนนี้แล้วอ่ะ งั้นฉันบอกความจริงแกเลยแล้วกัน คือพี่อั๋นเขาไม่ได้ไปซ้อมดนตรีมาหลายวันแล้วอ่ะ
แกรู้ได้ไงอ่ะ
ก็แฟนฉันอะเล่นกีตาร์อยู่ที่เดียวกันไง เขาบอกว่าพี่อั๋นไม่ได้ไปซ้อมมาหลายวันแล้ว ก็คงแบบอยู่กับ แกโอเคไหมวะ เบาๆนะคะ หลับกันหมดแล้วอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
พี่ว่าเดี๋ยวพี่ไปนอนข้างนอกดีกว่า
เดี๋ยวสิคะพี่อัน อยู่ด้วยกันในนี้เนี่ยแหละ อบอุ่นดีอะ
จะดีเหรอ
ดีสิคะ บิวตี้จะได้นอนกอดพี่อันทั้งคืนเลย
ก็ได้ครับ
เขาอยากมีอะไรกับหนูแล้วหนูไม่ได้มีอะไรกับเขาค่ะสุดท้ายเขาก็ไปมีอะไรกับเพื่อนหนูเจ็บค่ะ ทั้งๆที่เราก็รู้คร่าวๆแล้วแต่เราไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้ต่อหน้าเรา สุดท้ายมันก็จบด้วยกันที่ หนูต้องนอนมองเพดาน เพื่อที่จะไม่เห็นว่าเขาทำอะไรกันต่อหน้าหนู
ร้านปิดแล้วนะคะ มีอะไรหรือเปล่า ฉันจะทำงาน
ฉันเบื่อแฟนแกแล้วอะ ถ้าแกอยากได้คืนอะมาเอาไปได้เลยนะ ผู้ชายอะไรไม่รู้อะน่าเบื่อน่ารำคาญ
น่ารำคาญเหรอ
อือฮึ
นี่ ฮะ หน้าคนนะ นางหน้าหนา ทำไมอีบิวตี้ จะเอาอีกใช่ไหมจะเอาอีกใช่ไหม จะเอาอีก
มองอะไร อย่าลืมมาเอาแฟนเธอคืนไปด้วยนะ
สวัสดีค่ะ ดีมากค่ะดีมากเอาเต้นอีกค่ะเต้นอีก เอาละค่ะถึงเวลาแล้วขอเสียงปรบมืออีกครั้งนึงค่ะ วันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นดีๆจากทางร้านฉลองครบรอบ1 ปีลดไปเลยค่ะ 50% ค่ะ และวันนี้นะคะเรามีคำถามพิเศษจากทางร้านค่ะถ้าใครตอบคำถามได้โดนใจได้รับเสียงปรบมือเยอะที่สุดจะได้รับรางวัลพิเศษครบรอบ1 ปีไปเลยค่ะ เอาละค่ะขอผู้ร่วมสนุกนะคะ2ท่านค่ะเดี๋ยวเจสซี่จะนับนะคะแป๊บหนึ่งนะคะนับนะคะ1 2 3กลับมาเลยค่ะ เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ คำถามนะคะถามว่า ถ้าคุณแอบชอบแฟนเพื่อนคุณ จะทำยังไงดีคะ ทำยังไงคะ <laughs> ค่ะคุณจะเลือกตัดใจพอรู้ว่าเป็นเรื่องที่ผิดหรือว่าจะหน้าด้านกินแฟนเพื่อนทั้งที่รู้ว่าเขายังไม่เลิกกันล่ะคะ ว่าไงคะ จะเลือกอันไหนดีคะ เลือกว่าตัดใจหรือว่าหน้าด้านกินต่อคะ คิดดีๆนะคะ ค่ะ ท่านแรกเลือกอะไรดีคะ
ก็ต้องตัดใจสิคะ ก็ถ้าเมื่อเขาไม่เลือกเราเราจะอยู่ทำไมล่ะ
คมมากเลยนะคะ
นี่แค่เรียนจบแกก็ปลีกกล้าขาแข็งแล้วหรือไงฮะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะแม่ หนูก็แค่อยากออกไปใช้ชีวิตคนเดียวบ้างอะ นี่หนูไม่ใช่เด็กแล้วนะ
แกมันโตแล้วแกอยากจะออกไปแลดอยากมีผัวจนตัวสั่นอย่างนั้นเหรอ
แม่
ไปเลยนะแกอยากไปไหนก็ไปเลยถ้าแกออกจากบ้านนี้ไปแกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่
แม่ แม่
ค่ะ
ป๊อปสวัสดีค่ะ
คือด้วยความที่หนูไม่เคยโดน take care มาก่อน ครั้งนี้ก็เลยเป็นครั้งแรกที่แบบมีคนมาเอาใจใส่ มีคนคอย take care ไปไหนมาไหนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
พี่ป๊อป คิดยังไงกับเจสคะ
พี่ชอบเจส พี่อยากอยู่กับเจส
แล้ว พี่อุ้มแฟนพี่อะค่ะ
พี่กับอุ้มอะเราเลิกกันแล้ว
เขาก็จะมาเล่าให้หนูฟังว่าแบบแฟนเขา นอกใจไปมีคนอื่น มีปัญหากัน หนูก็เลยไปสงสารเขา หนูก็เลยเผลอไปให้ใจเขา เขาก็ให้ความหวังหนูมาว่าแบบเดี๋ยวเขาจะเลิกกันอะไรอย่างนี้
พี่อุ้มคะสวัสดีค่ะ เจสซี่มีเรื่องจะคุยด้วยอะค่ะ
ต้องผิดหวังเพราะรักมันห่วยไม่โทษใคร